ครับผมก่อนจะไปตีผึ้งออกจากบ้านให้ น้าเขาเนาะนี่ครับผมกำลังจะกรอกน้ำผึ้งส่งลูกค้าครับผม เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมแกะอันนี้ก่อน นี่ครับผม ประมาณ20 ขวด มัน22 โลครับผม ผมจะให้ดูสีนะปิดฝาก่อน นี่ครับผม ผึ้งเดือน 6ครับผม สีไม่เข้มมากเนาะ ไปครับผมเดี๋ยวทางนี้เดี๋ยวแม่บ้านเขากรอกเสร็จแล้วให้เขาไปส่งครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปเอาผึ้งออกจากบ้านให้น้าครับผมเขามาตามตั้งแต่เมื่อวาน ไปครับผมเดี๋ยว ไปดูกันว่ารังใหญ่ขนาดไหนครับผมแต่ผมว่าพื้นที่ข้างล่างเนี่ยน้ำอาจจะไม่ค่อยเหมือนข้างบนหรอกครับผมเพราะว่า ไม่ค่อยมีดอกไม้ครับผมพื้นที่ข้างล่างมันไม่เหมือนตามป่าตามเขาเนาะ ไปผมเดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันว่าน้ำจะดีไหมครับผม ครับสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับผม วันนี้มาเอาผึ้งออกจากบ้านครับผม รังใหญ่โตเลยครับ ตรงนี้แก่ครับผม ย้อนแสงหน่อยครับผม แก่ครับผมตรงนี้ เดี๋ยว วันนี้ผมจะใช้ไม่ได้ใช้ทอยครับผมจะใช้บันไดเนาะเอาบันไดปีนขึ้นครับผม มุมนี้ก็มองไม่เห็น ไปครับผมเดี๋ยวไปติดตามด้านบนกันว่ามันจะน้ำจะมีไหมมองแล้วน้ำไม่ค่อยเท่าไหร่ครับผมพื้นที่ราบเนาะ มันไม่เหมือนพื้นที่บนเขาครับผม น้ำไม่ค่อยป่องไม่ค่อยอูม ไปครับเดี๋ยวไปติดตามด้านบนกัน ไปครับผมลุยกันครับผม บันไดพลาดแล้วครับผม เจ้าของบ้านครับผม <laughs> ดมจับบันไดให้หน่อยนะอย่าให้ปิ้นนะ
ต้องแปลงให้
เดี๋ยวเอาอันนี้สาว เดี๋ยวค่อยสาวขึ้นทีหลังครับแผง
มันต้องขึ้นทางนี้เนี่ย ทางมันติดไง
บันไดจะปิ้นไหมเนี่ยดม น้ำที่ราบไม่ค่อย ดีครับผมมองดูแลน้ำไม่ขึ้นเท่าไหร่
เหยียบนั่นเลย
โน่นครับผมผึ้ง จะจุดครบก่อนครับผม ครบเหรอ ติดอยู่ ติดแล้วครบดม ลืมถุงมือเลยครับผม โอ้ยมดดำเพียบเลยดม ดมจับบันไดไว้ก่อนนะ ดูครับผมมดดำ
หมวกแทบจับเลย หมวก ถึงแล้วล่ะ
ถึงแล้ว ปล่อยเลย
ได้ส่ง
เดี๋ยว มีดอยู่ในกระแป๋งวะ แกจัดเลยครับผม นี่ครับจะให้ดูผึ้ง
มีน้ำบอก
แกจัดครับรังนี้ มีน้ำหรือเปล่า ตัวอ่อนแทบจะไม่มีเลยอะ ถอดหมดเลย
มีอะไร
ไล่ผึ้งจริงครับรังนี้ น้ำได้อยู่ครับผมตามอยู่ตามหยอดรังครับผมน้ำ นี่ครับผม โอ้โหน้ำพอได้อยู่ครับผม ตัดครับผม กล้องในมุมนี้ครับผม อาจจะเห็นไม่ทั้งรังก็ขออภัยครับผม น้ำหยอดรัง นี่ครับผม น้ำหยอดรังครับผม นี่ครับหยอดตามรูรังครับผม เสียดายมาตั้งแต่เดือน5นี่น้ำเพียบเลยเนี่ย
ขาวๆน้ำทั้งนั้น
หัวน้ำอันนี้มันถ้าเกิดมาเอาตอนเดือน5น้ำเยอะเลยดม นี่มันถอดหมดแล้วมันไม่มีดอกไม้แถวนี้ มันไม่เหมือนบนเขาไง นี่ครับผมน้ำ แต่น้ำเหนียวๆนะ ได้อายุ2 ขวด ขวดกว่า2 ขวด พอครับผม ส่วนช่วงนี้ไม่เอาครับผมน้ำไม่มีครับผม มีน้อย รังใหญ่เลยครับผม ไปครับผมลงครับผม นี่ครับผม น้ำเป็นถัง ไอ้กากเป็นถังไม่ใช่น้ำเป็นถังครับผม ให้เจ้าของบ้านกันไปหมดเลยครับผมเพราะมันได้น้อย
ไม่มีอะไรแล้วเนี่ยมันจะไปแล้ว
ครับประมาณสักขวดกว่าๆได้อยู่หรอกพ่อ ไปครับผมเดี๋ยวไปดูรังต้นปาล์มอีกรังหนึ่งครับผม ดูครับ ไอ้รังอยู่ต้นปาล์มครับผมเขาให้ไปเอาออกให้อีกรังหนึ่ง ไปครับผมเดี๋ยวไปดูอีกรังหนึ่ง ครับผม ขี่รถเข้ามาถึงรังที่สองแล้วครับผม นี่ครับผมอยู่กับต้นปาล์มครับ รังนี้เจ้าของที่เขาบอกว่าให้ตัดกิ่งออกเลยครับผมเพราะเขาไม่อยากให้มันเกาะอีกครับผม เขาจะตัดปาล์มนะครับเขาให้มันหนีไปไวเขาปาล์มก็สุกเยอะครับผม นั่นนะครับผมปาล์มกำลังแดงๆ เจ้าของที่บอกให้ตัดกิ่งออกเลย เป็นรังแรกของปีนี้ครับผมที่ว่ารถผมจอดถึงโคนเนาะ ขี่มอเตอร์ไซค์จอดถึงโคนครับผมทุกทีตีแต่บนเขาครับผม นี่เป็น ไอ้สองรังแรกตีกับบ้านลุงเขา อันนี้คนละเจ้าของนะครับผมนี่อันนี้ของ อีกคนหนึ่งอีกเจ้าหนึ่งไม่ใช่ของลุงคนเมื่อกี้นะครับผมนี่แต่เจ้าของเขาไม่เอาอะไรเขาให้มาตีออกให้เฉยครับผมเขาบอกให้ตัดกิ่งออกเลยเขาไม่อยากให้ผึ้งมาอยู่ครับผม เพราะว่าเขามาตัดปาล์มไม่ได้ครับผม ครบผมได้ทำแล้วครับผมทำมาจากบ้านลุงแล้วครับผมเหลือของไอ้เจ้าโดมเจ้าโดมกำลังทำอยู่ครับผม เดี๋ยวรอเจ้าโดมทำครบเสร็จเดี๋ยว เจอกันตอนขึ้นเลยครับผม แต่น้ำทรงป่องๆอยู่นะครับผมมองจากข้างล่างไปไม่เหมือนไอ้รังเมื่อกี้ ไอ้รังเมื่อกี้มันแก่จัดแล้วครับผมไอ้รังอยู่บ้านลุงครับผม หลังนี้น่าจะผึ้งกำลังเต็มด้วยครับผมว่ามองดูนะ หรือแก่อีก <laughs> แต่น้ำมันอุบๆอยู่นะครับผมน้ำป่องๆเลยนะครับผม มองจากตูดรัง ไปครับเดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวเจอกันตอนขึ้นเลยครับผม ขึ้นไม่ยากเท่าไหร่ครับผม เดี๋ยวเจอกันครับผมแป๊บนึงเดี๋ยวรอจะรวมทำครบก่อนครับ ยังไงก็จะลืม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องพรานหมีด้วยนะครับเนาะ ไปครับ ไปครับผมเดี๋ยวขึ้นกันนะครับผมนั่นนะครับผมหมวกที่ส่งมาให้เจ้าโดมเนาะ
ใช้ดีมากเลยครับแจ๋วเลยครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณจริงครับผมสำหรับหมวกเนาะ2 ลูกแล้วครับผมที่ส่งมาให้ผมกับเจ้าโดมเนาะ เนี่ยครับผม แจ๋วมากครับผม
กันตรงนี้อย่างดี
ม
หน้าห่างออกมาตรงนี้เลยั
นไม่เจ็บหน้าครับผมแบบนี้เนาะเนี่ยมันมี ที่ ใส่อันนี้บังหน้าอย่างนี้เลยครับผมเนาะเป็นยางอย่างนี้แจ๋วมากครับผม ขอบคุณจริงครับผม ไปครับผมเดี๋ยวขึ้นไปเอาผึ้งกันเนาะ โดมจะคอยส่งเรื่อยให้หน่อยนะโดม
นี่
ฮะ เดี๋ยวส่งเรื่อยให้หน่อย เพราะว่าเขาให้ตัดกิ่งออกเลยครับผม ต้องจุดครบตั้งแต่ขึ้นเลยครับผม ฟ้าร้องฮึมฮึม ตกอีกเปล่า พื้นที่ ข้างล่างนี้น้ำไม่ดีเหมือนตามเขาครับผม ไปครับ ลุยกัน ไฟลุก ฮะ เกาะยากจังอะโดม เดี๋ยวครับเดี๋ยวหาเหลี่ยมขึ้นก่อน เดี๋ยวหงายท้อง ขึ้นยังไงเนาะทีนี้
ต้องไปนั่งนู้นนะมั้ง
ทำท่าขึ้นไม่รอดครับผมต้นปาล์มเนาะ มัน เปลือกมันจะหลุดครับผม ตัดต้นไผ่พาดครับผม อะไรโดมมาเลย
ต้องไปนั่งนู้นล้มมาอย่างนี้
มันจะล้มมานี่ให้มันล้มมานี่แหละ โอ้ยโดม หน่อไม้หน่อไปเลย <laughs> เอาละวะได้ทั้งผึ้งได้ทั้งหน่อไม้
เขาเรียกหน่อไม้อะไรเลยนี่
ไผ่หนามแบบนี้
ใหญ่มาก รู้เลย
นู่นครับผม หน่ออย่างใหญ่เลยครับผม <laughs> จะเอามีดขอสับเอาครับผม
หน่อเอ๊ะเลย
เดี๋ยวตอนนี้ตัดต้นไผ่พาดก่อนครับผม เอาเลื่อยไม่สำเร็จต้องใช้มีดขอครับผม นี่ครับไม้ไผ่เรา ได้แล้วครับไม้ไผ่พาดขึ้นเนาะ เหลือหน่อไม้ครับผมเดี๋ยวจะเอาหน่อไม้ก่อน ให้ไปดมเฉาะไปเอาครับหน่อใหญ่เบ้อเลยครับผมพอแกงเลยแหละครับผมหม้อหนึ่ง นู่นครับหน่อไม้ หน่ออย่างใหญ่ครับผม ทำจนติดดินเลยดม มันอ่อนๆอยู่นะในดิน
ไม่ได้เสียบมาหรอ
ใหม่แล้วไม่นึกว่าจะเจอหน่อไม้เนาะ
โอ้ ของแท้
พอดีเลยหม้อหนึ่งเรา
นี่นะ โอ้ แข็งนี่ หนาม
เป็นไผ่หนามครับผม ไม้ไผ่แบบนี้ครับที่เขาเหลาคันเบ็ดกันครับผม ดูหนามมันครับผม ฟันฝั่งนู้นไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ติด
มีหน่อเดียวนี่นะมั้ง มีคนมาหาบ่
โอ้ ออกยากเลยล่ะ
ค่อยๆทำของแซ่บ
เนี่ยมันไม่ถนัดว่า
<laughs> ยกมา อุ้ยตรงนู้นมันอ่อนอยู่เลย
เสียดาย
นี่ครับผม หน่อเดียวพอเพราะว่ามีหน่อเดียว <laughs> ฮะ แก่ไหม
แก่แล้วอันนี้ ใช้ไม่ได้แล้ว
โหดูฝนครับผมทันฝนไหมนี่ ไปครับไปลุยผึ้งต่อ ไปครับผมไม้ไผ่พลาดแล้วครับผม ดมจับไม้ไผ่หน่อยนะ จับไม้ไผ่หน่อยเดี๋ยวมันปิ้น
หนามมันไม่ได้ตัด ได้ไหม
มันน่าจะมีตาอย่างนี้ขึ้นตลอดแล้ว โอ้ต้องตักกระดึ๊บเปล่าไปผมเดี๋ยวไปเจอกันข้างบนเลยครับผม
ลื่น
ขึ้นมาถึงบนต้นแล้วครับผม ดูครับก็ตัดปาล์มไม่ได้ปาล์มสุกหมด นู่นครับผมผึ้ง ฝนก็มา ลมแรงครับผม ถุงมือก็ลืมสิอีก โอ้น้ำอุ้มๆอยู่ครับผม ผึ้งเต็มพอดีครับผมตัวอ่อน ฟอครับผมน้ำหัวใหญ่แต่ฟอครับเลย เดี๋ยวครับเดี๋ยว อันนี้ต้องเอาหมดครับผมตรงตัวอ่อนต้องตัดออกหมดเขาให้ตัดกิ่งปาล์มออกให้เขาเลยครับผม มาดมเอา ส่งของมาเดี๋ยวตัดกิ่งออก เอามีด เอาเลื่อยดีกว่าเว้ย เอาเลื่อยส่งมาให้หน่อย
เรื่อยอย่างเดียวเหรอ ฮะ
เอ
เรื่อยอย่างเดียว
อเลื่อยอย่างเดียว ครับมาตัดกันครับผม วันนี้มาไล่ผึ้งออกจริงครับผม พื้นที่ข้างล่างนี่น้ำไม่ดีครับผม นี่ครับตัวอ่อน แผ่นหนึ่ง ไว้ก่อน น้ำมีอยู่ ขวดหนึ่งได้มั้ง พอๆกับไอ้รังแก่เลยครับผม ฟออยู่ ไม่เหมือนบนเขาโดมน้ำ ถ้าเกิดไม่ฟอนี่ 3-4 โลไม่ขาดเลยครับเนี่ย นี่ครับผมน้ำ มาสักขวดหนึ่งครับผม ฟอหมด กับตัวอ่อนสักโลหนึ่งโลกว่า ขายตลาดนั้นขายดีนะครับนี่ ขาประจำที่เขามารับซื้อน้ำผึ้งผมอะครับผม เวลาผมตัดมาให้เขาเขาขายดีมากเลยครับเนี่ยเห็นเขาว่า ก็เขาซื้อผมก็โล200ครับผมเขาไปขายน่าจะขายดีแล้วครับผมซื้อต่อจากผมก็โล200นะแต่ผม ไม่ค่อยได้ตัดขายครับผม นี่ครับผมน้ำประมาณสักขวดนึงครับผม ก็ยังดีครับผม วันนี้ก็ให้มาเอาผึ้งออก เอาออกจริงๆ สองลังมีน้ำหน่อยเดียว สองลังน้ำ2 ขวด ฟ้าร้องหึมหายแล้วครับผม สงสัยจะไม่ตกอีกอะโดมา เดี๋ยวผมจะฟันกิ่งออยเขาครับผม ดึงเชือกไปเลย เดี๋ยวฟันกิ่งออยเขาก่อนครับเขาบอกให้ฟันกิ่งออยเขาเลย ปีหน้าแล้วก็มาอยู่ใหม่แล้วครับไฟมันออกเหมือนเดิมแหละ โอเค ไปครับผม เสร็จ ไปเจอกันด้านล่างครับผม ครับผม ลงมาถึงด้านล่างแล้วครับผมขึ้นเอายากนะครับต้นปาล์มเนาะไอ้ ซังปาล์มที่เกาะมันขึ้นมันผุครับผมเลยเอาไม้ไผ่มาพาดครับผมน้ำก็ประมาณสักขวดครับผม นี่ครับผมฟอหมดครับผมแบบนี้ไม่ได้ใส่นะครับผมมันไม่ได้ใส่น้ำนะครับ แบบนี้ฟอครับผมดูดหมดมันดูดน้ำหมดครับผม น้ำดอกปาล์มเนาะ อันนี้ก็จะเอาไปกินเองนะครับผมขวดนี้ ดอกปาล์มครับผม แล้วก็ตัวอ่อนครับผมนี่แผ่นหนึ่ง เจ้าของที่เขาให้เอาออกให้หมดเลยครับผมตัดกิ่งปาล์มออกให้เขาด้วยเนาะ แล้วก็หน่อไม้ครับผมหน่อหนึ่ง ได้หน่อไม้มาหน่อหนึ่ง อยากจะได้หลายหน่อแล้วครับผมมันมีอยู่หน่อเดียว <laughs> อีกลังหนึ่งก็ลังแก่นั่นก็ให้ลุงเขาไปหมดครับผมลังนั้นก็ประมาณสักขวดกว่าๆ2 ขวดไม่น่าเกิน2 ขวดครับผม ก็สรุปคลิปนี้มาเอาผึ้งออกให้ชาวบ้านเนาะครับเนาะผมเนาะ ก็ได้น้อยไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเดี๋ยวไปหาใหม่เอาบนเขาผมพื้นที่ราบๆนี่ น้ำไม่มีครับผมน้ำไม่ดีครับผมมันไม่มีดอกไม้ด้วยมั้งดอกปาล์มมันก็ไม่ค่อยมีดอกหรือไงไม่รู้ครับผม ไปผมเดี๋ยวกลับบ้านกันเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมนะครับผมเนาะคนไหนเข้ามารับชมใหม่ฝากนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพรานหมีด้วยครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ หมวกใช้ดีมากเลยครับผม สุดยอดเลยครับ
ก็ขอบคุณอีกรอบนะครับเนาะสำหรับเรื่องหมวกครับผม ไปผมกลับบ้านครับผม